สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ Rabbit มาแชร์นะคะ หลังจากที่ทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์กันแบบอิ่มหนำสำราญแล้วใช่ไหมคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ คือช่วงที่ฟื้นฟูและก็ซ่อมแซมผิวที่โดนแดดทำร้ายผิวเราแบบรุนแรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่กระต่ายจะมาในหัวข้อที่ว่าผิวไหม้แดดนะคะทำยังไงดีนะคะ เพราะเชื่อว่าสาวๆหลายๆท่านต้องมีปัญหาตรงจุดนี้แน่เลยนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยผิวเรามันไหม้แดดแล้วก็ผิวมันหมองคล้ำแบบหมองคล้ำอ่ะคือมันหมองคล้ำอ่ะ6 วิธีง่ายๆนะคะ ที่เราสามารถฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าใน 6 วิธีนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการดื่มน้ำค่ะ ดื่มน้ำสะอาดให้จิบระหว่างวันอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่เราไปเจอแดดจัดๆใช่ไหมคะเหมือนร่างกายเรามันจะขาดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะดื่มน้ำสะอาดเข้าไปเรื่อยๆจิบระหว่างวันไปเรื่อยๆเพื่อเติมความชุ่มชื่นให้แก่ผิวเรานะคะ เรียกได้ว่าวิธีนี้คือการดูแลระบบภายในก่อนนะคะก่อนเลยนะคะ เติมความชุ่มชื่น เติมน้ำให้กับผิวก่อนเลยนะคะ ข้อที่2ก็คือว่าการอาบน้ำเย็นค่ะ อาบน้ำเย็นในที่นี้ไม่ใช่ว่า ต้องเอาน้ำแข็งมาใส่น้ำแล้วค่อยมาชโลมอาบแบบนั้นไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าอาบน้ำเย็นก็คือการอาบน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยแหละค่ะ ก็คือให้เลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหรืออาบน้ำร้อนโดยเด็ดขาดนะคะ ในช่วงที่ผิวมีอาการแสบไหม้นะคะ แล้วก็หลังจากที่อาบน้ำอุณหภูมิปกติเสร็จแล้วค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าถ้าจะช่วยบรรเทาความแสบร้อนของผิวนั้นก็คือว่าให้เอาน้ำแข็งเป็นก้อนนะคะให้เอาผ้านะคะหุ้มน้ำแข็งเป็นก้อนไว้นะคะ จากนั้นให้เอาน้ำแข็งประคบตามตัวเลยนะคะ ยิ่งถ้าช่วงไหนที่เรามีอาการแสบร้อนหรือว่าอาการไหม้นะคะ ให้ค่อยๆประคบไปเลยนะคะ ตามร่างกายนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการแสบร้อนของผิวหนังได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือการใช้เจลว่านหางจระเข้บรรเทาอาการแสบไหม้ของผิวหนังได้นะคะ เรียกได้ว่าเจลว่านหางจระเข้เนี่ยเรียกได้ว่านะคะเจลว่านหางจระเข้เนี่ยเป็นราชินีแห่งการดูแลผิวคล้ำเสียหรือว่าผิวที่แสบไหม้จากแสงแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเจลว่านหางจระเข้เนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เย็นนะคะ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอาการแสบไหม้ของผิวหนังของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนเจลว่านหางจระเข้ถ้าให้พี่ต่ายแนะนำนะคะ แนะนำว่าที่ดีที่สุดเลยก็คือเป็นเจลว่านหางจระเข้ที่เป็นแบบเป็นว่านหางจระเข้สดๆนะคะเขาเตรียมมาให้ด้วยนะว่าเป็นแบบไหน <laughs> เป็นว่านหางจระเข้แบบนี้เลยที่บ้านพี่กระต่ายปลูกอยู่นะคะ เพราะว่าเหมือนเราอ่ะใช้ประจำอยู่แล้วแล้วเราใช้บ่อยด้วยยิ่งถ้ามีรอยด่างดำที่เกิดจากสิวหรือว่ารอยดำรอยแดงจากสิวอะค่ะพี่ต่ายก็จะไปจึ๊บไปตัดออกมาใช้นะคะ วิธีการใช้ก็คือว่าถ้ามันเป็นท่อนยาวๆใช่ไหมคะเราต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนปุ๊บพอได้แบบนี้มาเสร็จแล้วค่ะให้เลาะเอาเปลือกเขียวๆมันออกนะคะ หลังจากที่ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยมันจะมียางเหลืองๆอยู่ให้เราไปล้างเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างยางออกให้สะอาดเลยนะคะ อย่าให้มียางเด็ดขาดนะคะ พอเราล้างยางเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ นี่เราจะได้เป็นวุ้นเจลจระเข้เป็นวุ้นว่านหางจระเข้แบบนี้เลยนะคะ วิธีการใช้ก็คือว่าเราสามารถใช้ทาผิวหนังบริเวณที่ไหม้บริเวณที่แสบร้อนได้เลยทั้งตอนกลางคืนและก็ตอนเช้านะคะ ก็คือหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยให้เราเอาตัวเนี้ยชโลมได้เลยชโลมทาหนาๆให้เอาที่มันเป็นวุ้นๆน่ะ นวดนวดบริเวณที่เราแสบเราไหม้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วงที่ไหม้อย่าเพิ่งไปใช้ครีมบำรุงที่มันเป็นแบบ whitening หรือเป็น AHA อย่าพึ่งนะคะ ให้เพิ่มความชุ่มชื่นด้วยการใช้ว่านหางจระเข้ก่อนนะคะ ส่วนวิธีที่ 4 นะคะ วิธีที่ 4 ก็คือการใช้น้ำมันมะพร้าวนะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีวิตามิน E สูง เขาจะให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการแสบไหม้ของผิวได้ดีด้วยนะคะ วิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวก็คือว่าเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ให้เราเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนวดไปตามร่างกายนวดไปบริเวณที่มีอาการไหม้นะคะ ช่วงไหนไหม้ช่วงไหล่หรือว่าช่วงแบบเนี้ยที่มันไหม้หรือว่าแขนมันไหม้แบบนี้ค่ะ ให้นวดนวดนวดแล้วก็คึงไปสักพักหนึ่งนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะ ส่วนวิธีที่ 5 นะคะก็คือการใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะประโลมผิวเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเจอแดดจัดๆใช่ไหมคะผิวเรามันจะไหม้แล้วมันจะคล้ำเสียใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ผิวดูกับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ผิวกลับมาสว่างแล้วก็แบบดูขาวใสเหมือนเดิมนะคะ แนะนำให้เอาโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะพอกไปที่ตัวหนาๆได้เลยนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จเนี่ยอาบน้ำให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็เอาโยเกิร์ตรสธรรมชาติ แนะนำว่าเอาไปแช่เย็นก่อนสักประมาณแบบสักให้มันเย็นๆน่ะ จากนั้นให้เอามาประโลมผิวไว้เลย เอามาพอกผิวไว้บริเวณช่วงไหนที่มันไหม้มากๆนะคะ ให้พอกหนาๆได้เลยนะคะ สัก 20-30 นาทีได้เลยนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ก็ไปล้างออกตามปกติได้เลยนะคะ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือการใช้แตงกวานะคะ แนะนำว่าให้เอาแตงกวาเนี่ยที่มันเป็นลูกๆก่อนไปแช่เย็นก่อนนะคะ จากนั้นพอมันเริ่มเย็นๆแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ พอหั่นเป็นชิ้นบางๆเสร็จแล้วปุ๊บให้เอามาแปะตามบริเวณที่มันมีอาการไหม้มีอาการแสบนะคะ บริเวณผิวหนังนะคะ วิตามินและความเย็นจากแตงกวาจะช่วยบรรเทาอาการไหม้อาการแสบร้อนต่อผิวหนังเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเคล็ดลับง่ายๆ 6 วิธีนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เห็นผลด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ